น้อย
เอาบัดนี้
ที่เขา
ได้แนวทางลาวสตาร์แล้ว FC เพิ่นก็อยากรู้แนวทางของฮานอยทางอาจารย์สิมีแนวทางแบบใดน้อมา ให้พี่น้อง FC เฮาได้ฮู้ได้ ทราบ กับฮานอยมื้อนี้ อยู่ในสายบ่
น้ำซาบ่ทันแล้ว
<laughs>
สบายดีสบายดี FC นี่เช้านี่6 โมงเช้า กำลังแกง
เออ
เอาสิมาแนะนำ เรื่องของฮานอย พิเศษปกติของ VIP ที่เราเรียนกันซุมื้อนี่ประจำนั่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นหยังเลขเซียนซาหัวจังคอยว่าบ่ถือบ่ถือคือว่า ถ้าบ่ถือนี่ มันขึ้นอยู่กับเลขเด่น ตัวเลขเด่นมันถืออยู่เด้ สิบอกว่าเลขอาจารย์เซียนสุคนเขียนให้นี่ เลขเด่นของเพิ่นนะครับเลขตัวจอนั่น มันเป็นบางครั้งแต่ว่าตัวเด่นน่ะมันเข้าทุกงวดทุกงวดเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนั่นน่ะสองตัวเพิ่นให้ไปเด่นพิเศษเด่นนี่จ้ะปกติเด่น VIP เด่นนั่นน่ะมันถือ
มันถือซุมื้อ
พอ FC เฮาFC เฮาไม่ยังล่ะ ถ้าไปเล่นตัวเจาะอย่างเดียวเนาะคือว่าบ่รู้จักบ่ได้เข้าใจว่าเอาตัวใดมาจังไดสิบอกสิแนะนำให้เด้อ ต่อไปนี้นะ ให้เบิ่งตัวเจาะ ตัวเด่น เอาตัวเด่นมาผสมกันก่อนเด้อ
เบอะ
อันนี้ บอกกันตรงๆ จากใจจริงแล้วก็ ถูกปุ๊บเฮาที่กินรอบเดียว นะมื้อนึงที่กินรอบเดียวหรือสุก็บ่ถือก็ตามไป มันสิถือกันในหันละ เอาแอดมินจดไว้ถ้าแนะนำ FC ดูสิบอก คือว่า
ค่ะ
วันที่28หรือว่า FC เบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อเพราะว่า
28
เอาเลขเด่นนี่เลขเด่นมื้อนี้สิมีอยู่73
เด็กเด่นพิเศษ
เขียนเป็น
พิเศษบ่ค่ะ
เลข3 73เขียนแถวใต้กันมาเด้อเอาเฉพาะเด่นออกมาผสมกันเด้อ
พิเศษ
73 170
พิเศษเด่น
73
พิเศษเด่น7กับ3เนาะค่ะ
ปกติก็เขียนแถวใต้กันลงมานั่นน่ะ17นั่นน่ะ
พิเศษปกติ
17
เด่น
VIP
1 7
40 VIP 40
VIP 4กับ0
เดี๋ยวมันจะเป็นเลขสามแถวแม่นบ่
ค่ะ
เลขสามแถวต้องตั้งให้ระดับให้มันได้กันได้อว่าสิเบิ่งออก FC แอดมินสิแนะนำสิบอก คือว่า 73ของพิเศษ17ปกติมาตั้งเรียงแถวกันแถว1
ค่ะ
2 3บัดนี้1ที่ตรงเลข7แถวที่2 7ตรงเลข3แถวที่ 3เป็นของ
ค่ะ
VIP VIP นี่4ที่ตรงเลข1 0ก็ที่ตรงเลข7มันเลยเป็นเลข3แถวแม่นบ่
แมน
นั่นล่ะ ให้ FC เก็บเลขพวกนี้ไปผสมกันเด้อ คันบ่มักเลขเพิ่นเทตัวเจาะให้เอาในนี้ไปจะเล่นก็สิได้กินมื้อละ2ชุด3ชุด สิได้กินทุกมื้อวันต่อไป
ค่ะ
ถ้ามันพลาดแล้วก็บ่เป็นหยังบ่ต้องไปเสียใจแล้วก็มื้ออื่นได้ต่อจังซี่นะ
ค่ะ
จังหมู่บ้านนี่ก็เขาเด้ หมู่บ้านนี่ลองย้อนเบิ่งที่ ลองย้อนเบิ่งหมู่บ้านเขาฮอด3ตัวเลขในนี่มาไล่เบิ่งแล้วให้ FC บอกว่าเลขมันบ่หลายตัวเด้ เก็ดจังซี่ก็สิเป็นที่2ตัวแม่นบ่
มันชนกันแล้ว
เห็นเด้1 2 3 4ตัว5ตัวแม่นบ่
ค่ะ
เลข5ตัวมื้อเนี่ย เลขตองมันก็อยู่นี่ละ ตองก็สิต้อง7 7จังซี่มันสิมีของมันอยู่ในตัวเพราะว่าบ่ได้บอกมาจากเทียกับแอดมินก็ยังบ่รู้นะเขาก็สิบอกได้
ค่ะ
ตัวเนี้ย
ค่ะ
เขาก็สิบอก เรียกเซียนสุคนจับให้บ่เล่นก็บ่ไปยังตัวเจาะมันมาเอาตัวนี้แต่ว่าหันมันสิบ่มาแบบคือยังเฮาเจาะให้ มันสิถึก ครั้งเดียวสองครั้งเท่านั้นนะในมือนี้นะ
ค่ะ
มือนี้ก็สิออกนี่ละในนี่ละ73 1740นี่ เลขอยู่ในนี่ละมันสิออกอยู่นี่ละ
ค่ะ
ออกอยู่ตัวเด่นนี่ละ มาเบิ่งมาโดนแล้ว เบิ่งมา5-6 เดือนแล้วละมันก็บอกเลย เข้าใจบ่ล่ะ FC เข้าใจบ่
เพิ่นก็สิเข้าใจอยู่นั่นล่ะติ
แต่ว่า เลขของเพิ่นนั่นน่ะ ห้าน้อยเดี๋ยวนี้ให้เน้นทั้ง เลขเด่นนั่นล่ะ
ให้เน้นทางหลีกเด่นจับคู่ให้บ่ค่ะ อาจารย์มื้อนี้
อันนี้คำว่าคันได้ จับคู่ในหันมันก็จับบ่ยากดอกแต่ว่า ไอ้ตัวอย่างน้อยให้จับคู่ให้
ก็ยังให้อาจารย์จับคู่ให้ลองเบิ่งค่ะ
วิธีจับคู่นี่นะวิธีจับคู่นี่นะสิบอกนะ
ค่ะ
วิธีจับคู่ วิธีจับคู่เนาะเอา ให้ FC เอาเลขมาตั้งเด้อ
ค่ะ
เขียนศูนย์ เขียนแถวเดียวเด้อตั้งก้อนเลขน้อยก้อนศูนย์
ศูนย์
เขียนตาม1 3 4 7
0 1
3 4 7 แถวเดียว
3 4 7ค่ะ
แนะนำวิธีจับเลขเก็บออกมาสิบ่ให้หลุดเอาจับเป็นตัว01
01
3 0 4 0 7
03 04 07ค่ะ
เออ 3 1 4 1 7
13 14 17ค่ะ
3 4 3 7
34 37ค่ะ
4 7
47
เออ
มันสิได้เลขอยู่1 2 3 4 5ได้เลข10คู่10หาง
ตัว ได้เลขอยู่ คู่แต่ว่ามองเลนมันที่มีอยู่ วงกลม
ค่ะ
30 03 04 07 14 17
03
4 0 7
04 07
14 17
14 17
บัดนี้มองเลนมันที่มาอยู่ระยะ03 14 1
โอ้ยสัญญาณบ่ดีแล้ว สัญญาณบ่ค่อย
แนะนำ สัญญาณบ่ดีบ่ ดีไป
ค่ะ
อันนี้จับหลายตัวนี่ จับให้หน่อยตัวอีกเอาตั้งไว้ตัวยาวไว้เขาก็มาจับอีกวิธีหนึ่งให้ได้หน่อยตัวลง มีอยู่เก้าชุด
ค่ะ
เอาบางหันมันตั้งอยู่แล้วเขาก็มาเก็บเลขเก้าเซ็ตเก้าชุดรูปบาทนี่ มันมีวิธีจับหน่อยตัวเด้
ค่ะ